สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดียามมื้อเช้านะครับ สวัสดีผู้ที่รับกำลังรับเบิ่งรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ เพิ่นมาจกสาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ขุดสาเฮ็ดสวนนะครับเฮ็ดไร่นาสวนผสมเฮ็ดทุเรียนนะครับ ปลูกทุกอย่างนะครับ ปลูกกล้วยปลูกหยังนะครับ นี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่คือน้ำมันออกครับพี่น้อง นี่ครับถืกตาน้ำมันจั่งใดผมก็บ่รู้เหมือนกันครับน้ำมันออก ครับผมเป็นกระจกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ไปถ้าปลูกกล้วยปลูกทุเรียนนะครับ ปลูกผักหวานป่านะครับ เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยครับ นี่ครับ ที่เพิ่นมาจกให้ เรียบร้อยครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นสานะครับฝั่งนี้ก็เป็นสาฝั่งนั้นก็เป็นสาครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ครับ เป็นสาครับ ฝั่งนี้ก็เป็นสาครับ แหล่งน้ำสำคัญครับเฮ็ดเกษตร นะครับ ครับ เป็นสาฝั่งพู้นก็เป็นสาครับ นี่ครับเพิ่นมาขุดให้มื้อวานครับแล้วเบิดแล้วครับ เหลือแต่ใส่ท่อแล้วครับใส่ท่อหม้องนี้ ใส่ท่อหม้องหั้นนี่ครับ ฝั่งสวนครับ ครับโอ้อย่างดีเลยครับมื้อนี้ ครับผม โอเคครับบ่มีหยังหลายครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ